ในชีวิตหนึ่งของข้า ข้าสังหารมารนับหมื่น ท้าประลองเซียนนับร้อย และยังไม่เคยแพ้แม้แต่ครั้งเดียว แต่ที่สุดแล้ว ข้ากลับพบว่า ไม่มีสิ่งใดน่าสนใจไปกว่าความตาย บันทึกสุดท้ายของมู่เฉิน ผู้ไร้พ่าย เบื่อโลก กลางหุบเขาหมอกมืดที่สูงเหนือฟ้า มู่เฉินยืนสงบนิ่งบนยอดผา ลมกระโชกผ่านชุดคลุมสีดำยาวที่สะบัดดังฉับฉับ แววตาสีดำดุจเหวลึก ทอดมองโลกเบื้องล่าง โลกที่เขาครองมาแล้วทุกสำนัก ทุบทุกขีดจำกัด ขึ้นถึงจุดสุดยอดของยุทธภพ เมื่อข้าขึ้นถึงจุดสุดยอดแล้ว ข้างล่างก็ไม่เหลือใครให้สู้ ทันใดนั้น ฟ้าผ่าฉับกลางอากาศ เสียงหัวเราะเย็นเยียบกึกก้องในมิติ เจ้ากล้าขอ ข้าก็จะให้เจ้าเกิดใหม่ในร่างของคนที่อ่อนแอที่สุดในใต้หล้า การกำเนิดใหม่ ชายหนุ่มสะดุ้งตื่นจากความฝัน ร่างสั่นระริก ลมหายใจขาดช่วง แขนขาไร้เรี่ยวแรง เขาอยู่ในห้องนอนสไตล์จีนโบราณหรูหรา แต่กลับเต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความทุกข์ <coughs> ทำไมข้าขยับไม่ได้ เด็กชายชื่อไบหลงเยวี่ย คุณชายผู้ไร้ลมหายใจแห่งตระกูลใหญ่ คือร่างใหม่ของมู่เฉิน ดี นี่แหละร่างที่ข้าต้องการ ครอบครัวที่อบอุ่น แต่สายตาเย็นชา มารดาเข้ามากุมมือเขาด้วยน้ำตา พี่สาวบุญธรรม ไบซูหลง คุกเข่าข้างเตียงอย่างอ่อนโยน แต่ในเงามืดเบื้องหลังม่าน กลับเต็มไปด้วยเสียงซุบซิบดูแคลนของญาติในตระกูล ยังไม่ตายอีกหรือ คนแบบนี้ยังมีหน้าถือสายเลือดไบงั้นหรือ ไบหลงเยวี่ยเพียงยิ้มบางๆ แววตาเปล่งแสงเยือกเย็น ข้ากลับมาแล้ว พร้อมทุกสิ่ง แม้ในร่างนี้จะไม่มีอะไรเลยก็ตาม ก้าวแรกสู่การลุกขึ้น ยามค่ำเขาออกจากห้องลับๆ ทั้งที่ยังเจ็บร่าง ระหว่างเดินผ่านลานเก่าร้าง เขาพบเด็กสามคนกำลังฝึกวิชาด้วยท่าทางงุ่มง่ามใต้แสงจันทร์ เจ้าชื่ออะไร ข้าเซียวหู คนเก็บฟืนขอรับ อยากเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าดูถูกด้วยไหม
เอ๊ะ เด็กสามคนที่ถูกลืม ภายใต้แสงจันทร์จาง เด็กสามคนต่างมีผิวคล้ำกร้านจากการทำงานหนัก คนหนึ่งแขนบวมจากฟืนตกใส่ อีกคนเดินกระเพลกจากอุบัติเหตุตอนขนถังน้ำ พวกเขาคือเซียวฮู เซียวจิน และเซียวหลาน เด็กรับใช้ที่แม้กระทั่งพวกคนรับใช้ด้วยกัน ยังไม่อยากพูดด้วย ไป๋หลงเยี่ยมมองพวกเขาด้วยสายตาที่ไม่มีแม้แต่ความเวทนา มีเพียงการประเมิน มือของพวกเจ้า แม้จะสกปรก แต่กระดูกแน่นเอียด รากฐานไม่ธรรมดา เซียวจินรีบพูด คุณชาย ท่านกำลังล้อเล่นใช่ไหม เราน่ะ แม้แต่ท่ากระบี่ยังจับไม่ถูก ก็เพราะงั้น พวกเจ้าจึงสมควรเริ่มจากศูนย์อย่างแท้จริง การฝึกในเงามืด คืนแล้วคืนเล่า ไป๋หลงเยื่อมสอนท่าฝึกพื้นฐานที่แม้แต่ในสำนักชั้นยอดยังไม่เคยเปิดเผย ทั้งการปรับลมหายใจ การยืนมั่น การกระจายแรงจากเอวสู่ปลายเท้า และการใช้ หูฟังลม ฝ่ามือรับแรง เด็กทั้งสามแทบกระอักเลือดในวันแรก เอิกคุณชาย ทำไมฝึกยืนนิ่งยังปวดไปทั้งร่าง เพราะพวกเจ้าคือคนอ่อนแอ เจ้าต้องเริ่มจากตรงนั้น ไป๋หลงเยื่อมเองก็นั่งฝึกอยู่เงียบๆไม่ห่างจากพวกเขา ทั้งที่ร่างกายเจ็บทุกข้อต่อ แต่เขาก็ไม่หยุด แม้แต่ข้าก็เริ่มใหม่จากศูนย์ พวกเจ้าไม่มีสิทธิ์บ่น เสียงตบหน้าในยามเช้า เช้าวันที่ 7 ระหว่างพิธีประจำเดือนของตระกูลไป๋ที่ลานใหญ่ใจกลางเรือนตระกูล เสียงคนหัวเราะเยาะดังก้องเมื่อไป๋หลงเยี่ยมปรากฏตัวในชุดสีอ่อน แขนเสื้อยังมีรอยขาด เขามาพร้อมเด็กสามคนที่ไม่มีใครในตระกูลจำชื่อได้ ไปหยุน ลูกพี่ลูกน้องของเขาที่ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกยอดฝีมือ เดินเข้ามาตบไหล่เขาแรงๆ พร้อมหัวเราะ อายุเจ้าเอาคนเก็บฟืนกับเด็กล้างห้องส้วมมาทำอะไรกัน จะตั้งสำนักขยะหรือไง ผู้คนหัวเราะเสียงดังลั่น ไป๋หลงเยื่อมมองเขาเฉยๆ จากนั้นก็เอ่ยเบาๆว่า เอามือออกจากตัวข้า ฮะ เพี้ย เสียงตบดังสนั่นไปทั้งลาน ไปหยุนเซไปสองก้าวเลือดกบปาก เสียงทั้งลานเงียบสนิท คนอ่อนแอที่เดินไม่ได้เมื่อไม่กี่วันก่อน กล้าตบยอดฝีมือ ไป๋หลงเยื่อมมองทุกสายตาที่จับจ้อง รอยยิ้มบางแต่มืดมนค่อยๆปรากฏขึ้น ข้ากลับมาแล้ว จงจดจำชื่อของข้าให้ดี ไป๋หลงเยื่อม
เสียงฝีเท้ายามราตรี ราตรีนั้นเงียบสงบกว่าทุกค่ำคืน แสงจันทร์สาดส่องลงมายังลานฝึกเก่าทางทิศตะวันตกของจวนไป ซึ่งถูกทิ้งร้างมานานนับ10 ปี รากไม้ทะลุอิฐโบราณ เถาวัลย์ไต่ผ่านประตูไม้ผุพัง ราวกับกาลเวลาพยายามกลืนกินอดีตให้หายไปจากสายตาผู้คน ภายใต้เงาหลิวที่ไหวเอนตามแรงลม ไป๋หลงเยวี่ยนั่งนิ่งอยู่บนหินผุขนาดใหญ่ ดวงตาปิดสนิท ขายื่นเหยียดไปข้างหน้า ฝ่ามือทั้งสองวางราบบนเข่า ลมหายใจเขาช้าและลึก เส้นผมสีขาวแซมแดงปลิวไหวตามลม ราวกับเปลวเฟิงเงียบงัน กระแสลมผ่านผิวใบหญ้า แต่ทันใดนั้น เขาลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาสีเงินสะท้อนเงาจันทร์ราวคมกระบี่ เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้ามา เสียงเบาราวกับกระซิบกับสายลม แต่อีกฝ่ายได้ยินแน่นอน วูบ เงาดำพุ่งจากบนหลังคาร้าง ลงสู่พื้นอย่างไร้เสียงฝีเท้า ร่างนั้นในชุดดำทั้งตัว สวมหน้ากากหนัง รูปร่างสูงเพรียว มือถือมีดโค้งคมกริบทั้งสองข้าง พุ่งตรงมาหาเขาอย่างไร้ปราณี ชั่ว มีดแรกฟาดลงตรงจุดที่เขานั่ง แต่ขณะนั้นไป๋หลงเยื่อหายไปแล้ว เงาร่างหนึ่งหมุนต่ำติดพื้น ปลายเท้าตวัดจากขวาไปซ้ายอย่างรวดเร็ว พัก ผู้ลอบสังหารสะดุดเข้ากับแรงเตะกระชาก สมดุลเสีย ร่างลอยเคว้ง ไม่รอให้ตกถึงพื้น หลงเย่ปรากฏเบื้องหลัง มือซ้ายกระแทกไหล่ อีกข้างง้างหมัดเข้าซี่โครง ปัก เสียงกระดูกแตกราวไม้แห้ง เจ้ามาจากพรรควายูซ่อน กลิ่นปราณพิรุณของเจ้าบอกข้าชัด ใครส่งเจ้ามา ผู้บุกรุกไอเป็นเลือด พยายามยันตัวลุก แต่ร่างสั่นเทา ข้าไม่รู้ แค่รับคำสั่ง ซองเงิน จดหมายลับ หลงเย่ใช้ปลายเท้าเขี่ยหน้ากากออก เบื้องหน้าเผยใบหน้าชายหนุ่มวัย20เศษ มีรอยสักที่ใต้ตาขวา สัญลักษณ์เฉพาะของมือที่ห้าแห่งพรรควายูซ่อน เขาจดจำได้ มู่เฉินในอดีตเคยประเดิมมือกับชายผู้นี้มาแล้ว เจ้ากลับมาเกิดอีกครั้ง แต่ยังใช้ชีวิตต่ำตมเช่นเดิม เจ้าคุกกลับมาเกิดอีกครั้ง เขาไม่เข้าใจ กลับไปบอกนายเจ้าว่า ข้าตื่นแล้ว ตูม หมัดฝ่ามือด้านข้างพุ่งกระแทกกลางอกศัตรูส่งร่างปลิวทะลุกำแพงไม้ผุพังไปอีกฟากของลาน ฝุ่นควันคละคลุ้ม เหลือเพียงเงาไป๋หลงเยวี่ยยืนกลางแสงจันทร์ เงาของเขาทอดยาวบนพื้น ราวกับเงากระบี่ที่ฟาดฟันโชคชะตา
กลิ่นคาวเลือดใต้เงาจันทร์ กลิ่นเลือดคละคลุ้มกลางอากาศ กลิ่นโลหะอุ่นปะปนกับละอองฝุ่น ลานฝึกเงียบงัน ไม่มีแม้เสียงแมลงร้อง ร่างของชายชุดดำแน่นนิ่งใต้ซากไม้พัง แขนขาบิดเบี้ยวผิดรูป ใบหน้าเต็มไปด้วยเลือด ดวงตาเบิกโพลงด้วยความเจ็บปวดและตื่นกลัวในเวลาเดียวกัน ไป๋หลงเยวี่ย ยืนอยู่ห่างออกไปไม่ถึง2 จั้ง เขาไม่ได้รีบเข้าประชิด เพียงยืนมองเงียบๆ ราวกับกำลังประเมินบางสิ่งในใจ ฝีมือเจ้ายังอ่อน แต่กล้าฝ่าลานข้าเข้ามา ถือว่าหัวใจกล้าดี น่าเสียดาย เจ้ามีโอกาสหนีแต่ไม่ใช้ มือของเขายกขึ้นช้าๆ นิ้วกลางและนิ้วนางแตะกันเบาๆ เป็นท่าร่ายกระบี่ในอากาศ กระแสลมเย็นวูบขึ้นจากพื้นดิน ใบไม้ร่วงขึ้นแทนที่จะตกลง เป็นการควบคุมกระแสปราณระดับสูงที่แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญยังแทบไม่เคยเห็น ชายชุดดำตัวสั่น เขายกมือพยายามยันตัวขึ้น ดวงตาแดงกล่ำ เอ่ยเสียงแผ่ว ข้าทำตามคำสั่ง ไม่เคยคิดจะฆ่า แค่ลองเชิง ไป๋หลงเยวี่ยยิ้มบางๆ ริมฝีปากโค้งขึ้นราวกับเยาะเย้ย ลองเชิง เจ้าพูดเหมือนข้าคือของเล่นให้ใครทดลอง เสียงสุดท้ายขาดห้วง พร้อมกับฝ่ามือที่ฟาดลงอย่างไร้ปราณี เทินเบาๆ ราวคลื่นใต้ผิวโลก ร่างของผู้บุกรุกสะบัดเล็กน้อย ก่อนแน่นนิ่งไปตลอดกาล หลงเยื่อยืนเงียบครู่หนึ่ง ก่อนหันหลังเดินกลับเข้าสู่เงามืด เขาไม่หันกลับไปอีกเลย ไม่มีแม้แต่ความลังเลในฝีเท้า เหนือหลังคาเรือนที่เงียบงัน ดวงจันทร์ครึ่งดวงยังคงสาดแสงบางๆ แต่ใจของเขากลับเย็นเยียบกว่าราตรีพันเท่า
เสียงเงียบในสายเลือด ผ่านไปไม่นาน หลังจากที่ร่างของชายชุดดำสิ้นใจ บรรยากาศในลานฝึกเก่ากลับมาเงียบอีกครั้ง
แต่หาใช่ความเงียบแบบเดิม หากเป็นความเงียบที่หนาวเย็น เยียบเย็นถึงไขกระดูก ไป๋หลงเยวี่ย เดินลัดเลาะผ่านเงาไม้ ด้วยก้าวที่มั่นคง แสงจันทร์ข้างหลังทอดยาวเงาร่างเขาจนถึงกำแพงเก่า สายลมเอื่อยพัดปลายผมยาวพลิ้วคลอเคลียบ่ากว้าง แต่ในใจของเขากลับไม่ได้สงบดังผิวน้ำใต้จันทร์ พรรควายุซ่อนถึงกับยอมลงมือในจวนไป ผู้ใดเป็นคนออกคำสั่งกันแน่ เขาพึมพำเบาๆ พลางหยุดยืนตรงหน้ากำแพงหินที่มีรอยร้าวจากศึกเมื่อครู่ นิ้วเรียวแตะเบาๆลงบนเศษเลือดที่กระเด็นอยู่ตรงนั้น สัมผัสเย็นเฉียบ แต่ชัดเจนว่าเพิ่งหยดได้ไม่นาน ตึง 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 เสียงฝีเท้าสม่ำเสมอสามจังหวะดังมาจากด้านใน ไม่ใช่เสียงของคนที่ลอบเร้น แต่เป็นก้าวเดินของคนที่ไม่คิดจะซ่อน ไป๋หลงเยวี่ยไม่หันกลับ แต่เอ่ยออกเสียงเบาๆ หยุน เจ้ากลับมาเร็วดีนี่ จากเงาดำใต้หลังคาเรือน ไป๋หยุนปรากฏร่างออกมาช้าๆ สวมชุดซ้อมสีขาวมีเลือดเปรอะตรงแขนเสื้อ ดวงตาสีหมอกยังคงนิ่ง แต่เต็มไปด้วยคำถาม เสียงฝ่ามือเมื่อครู่ นั่นคือเจ้า ใช่ ข้าฆ่าเขา เสียงหลงเยื่อไร้อารมณ์ แต่หนักแน่นดังกระบี่ที่ปักลงกลางโต๊ะ ไป๋หยุนก้มลงมองร่างแน่นนิ่งใต้ซากไม้ แม้จะอายุน้อยกว่า แต่กลับไม่แสดงความตื่นตระหนกแม้แต่น้อย พรรควายุซ่อนหรือ คนที่มาจับตาข้าด้วยสายตานั้นอีกแล้ว เขากล่าวเบาๆ แล้วปลายตามองพี่ชาย หรือว่าพวกมันจับตามองเจ้า หลงเยื่อไม่ตอบทันที เพียงแต่ยิ้มจางๆ แล้วกล่าวด้วยเสียงเรียบเย็น มันไม่ได้จับตามองใคร มันแค่ลองว่าข้าตายไปจริงหรือยัง
เงาแห่งบาดแผล กลิ่นเลือดยังคงคละคลุ้งไม่จาง แม้เวลาผ่านไปหลายนาทีตั้งแต่ศัตรูแน่นนิ่ง แต่ความรู้สึกตึงเครียดยังปกคลุมทั่วลานร้างเก่า ไปหยุนก้าวเท้าเข้าใกล้ร่างศพอย่างระมัดระวัง ดวงตาสีเทาหม่นจับจ้องอย่างนิ่งสงบ เขาหยุดยืนเหนือร่างของชายในชุดดำ ก่อนจะคุกเข่าลงช้าๆ พลิกเสื้อขึ้นด้วยปลายนิ้ว เบื้องหลังเสื้อที่ฉีกขาด แผลฉกรรจ์ลากยาวจากบ่าลงถึงเอว ลึกจนเห็นเนื้อใน และไม่ใช่ฝีมือของไปหลงเยื่อแน่นอน
แผลนี้ไม่ใช่ของเจ้า ไปหยุนกล่าวเรียบ เป็นรอยฟันจากกระบี่ ก่อนที่มันจะมาถึงที่นี่ ไปหลงเยื่อก้าวตามมาหยุดข้างน้องชาย สายตาเขาไล่สำรวจตั้งแต่บาดแผลจนถึงปลายเท้าศพ ใบหน้าเรียบนิ่ง ไม่มีแม้แต่ความสงสัย แต่เป็นการยืนยัน หมายความว่าเขาถูกใครเล่นงานมาก่อนแล้ว หรือไม่ก็ไปหยุนต่อ เจ้าที่อยู่เบื้องหลังคำสั่งนี้ ไม่ต้องการให้เขากลับไปตั้งแต่ต้น ทั้งสองนิ่ง มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านเศษใบไม้บนพื้นลาน ไปหยุนขยับมืออีกครั้ง พลิกแขนขวาของศพขึ้นเพื่อสำรวจ ทันใดนั้นเขาชะงัก ที่บริเวณข้อศอกด้านใน มีรอยสักสีหม่นซีดรูปเงาคนซ้อนกันสองชั้น ลวดลายที่คนธรรมดาไม่มีวันลืมหากเคยเห็น สำนักเงาดำ ไปหยุนเอ่ยเสียงต่ำ ไปหลงเยื่อหิริตาแคบลง ดวงตาสีเงินเปล่งประกายวาววับในความมืด แฝงมากับพรรควายุซ่อนงั้นหรือ แต่เจ้าสำนักข้าเคยฆ่ามันไปแล้วด้วยมือข้าเอง ไปหยุนเงยหน้าขึ้นทันที สีหน้าเปลี่ยนไปในพริบตา ดวงตาหรี่ลงเล็กน้อย อย่างนั้น เจ้าพูดเหมือนนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจ้าพบมัน ไปหลงเย่เงียบไปชั่วอึดใจ ก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแต่หนักแน่น เพราะในอดีต ก่อนข้าจะตาย ข้าคือหมู่เฉิน จอมยุทธอันดับหนึ่งแห่งแดนเหนือ ข้าฆ่าหัวหน้าสำนักเงาดำในศึกใต้ภูเขาเงาสะท้อนเมื่อ7 ปีก่อน ไปหยุนอึ้ง แต่ไม่ใช่เพราะเขาไม่เชื่อ หากเพราะเขาเริ่มเข้าใจ ขยับตัวขึ้นจากร่างศพ แล้วยืนมองพี่ชายอยู่นิ่ง ๆ ครู่หนึ่ง ถ้าเป็นเช่นนั้น เจ้าคือพี่ข้าจริง ๆ ไม่ใช่เพียงชื่อ แต่คือคนเดิม ไปหลงเยื่อไม่ตอบ แต่แววตาอ่อนลงเพียงชั่วพริบตา และในขณะที่ทั้งสองยืนกลางลาน เสียงหนึ่งแผ่วเบา ดังมาจากกำแพงฝั่งเหนือของจวน เป็นเสียงหวีดเบา คล้ายลมพัดผ่านร่องไม้ แต่ไม่ธรรมดา ไปหลงเยื่อชะงัก สายตาเหลือบไปทางเงาทึบเบื้องหน้า มีใครอีกคนที่ยังไม่ไป กลิ่นลมหายใจแห่งแดนหลังความตาย เสียงหวีดเบาแว่วลอดกำแพงไม้เก่าอีกครั้ง ครั้งนี้ยาวกว่าเดิมเล็กน้อย คล้ายเสียงขูดของเล็บกับแผ่นกระดานผุ ไป๋หลงเยวี่ยเหลือบตามองทิศเหนือของลาน ตรงเรือนร้างที่มืดสนิท มืดเสียยิ่งกว่าคืนเดือนดับ ยังมีคนอยู่ในเขตเรือนหลัง เขากล่าวโดยไม่ต้องคาดเดา ไป๋หยุนกระชับกระบี่ข้างเอว ดวงตาเข้มข้นขึ้นทันใด เขาก้าวขยับเท้าเล็กน้อย จัดระยะประชิดพร้อมรุก แต่ไป๋หลงเยวี่ยยกมือห้ามเบาๆ เดี๋ยวก่อน เขากล่าวเสียงต่ำ กลิ่นนี้ข้าเคยเจอมาก่อน สายลมวูบหนึ่งพัดผ่าน ไอเย็นจากเงาทางเหนือไหลเข้ามาในลาน ชั่วพริบตา กลิ่นที่เคยคลักคลุ้งก็เปลี่ยนเป็น กลิ่นหญ้าเน่าเปียก กลิ่นเลือดแห้ง และกลิ่นเขม่าไฟโบราณ กลิ่นที่ไม่ควรอยู่ในโลกปกติ นี่ไม่ใช่กลิ่นของสิ่งมีชีวิต ไบหยุนพึมพำหรือเป็นกับดักของสำนักเงาดำไป๋หลงเยวี่ยไม่ตอบ เขาหยิบของบางอย่างจากในอกเสื้อ แผ่นหยกสีดำแกะลายกลีบดอกไม้ที่มีรอยกร้านหนึ่งจุด เมื่อปลายนิ้วเขาสัมผัส หยกนั้นพลันเรืองแสงจางๆสีครามซีด แล้วแตก แกรก อย่างไม่มีเสียงไผหยุนเบิกตาเล็กน้อย นั่นคือเครื่องตรวจพลังวิญญาณระดับสูง ไป๋หลงเยื่อพยักหน้าเบาๆ มันแตกเองแสดงว่า มีวิญญาณระดับกลางขึ้นไปเคลื่อนไหวในรัศมี3 จั้ง ความเงียบปกคลุมอีกครั้ง แม้แต่แมลงก็หยุดส่งเสียง ไบหยุนขยับมือช้าๆ ดึงกระบี่ออกครึ่งหนึ่ง แสงจันทร์สะท้อนคมกระบี่เฉียบวาว ราวเตือนแก่เงามืดตรงหน้า ข้าจะไปล่อมันออกมา เจ้าเตรียมไว้ข้างหลัง อย่าฆ่าทิ้งก่อนที่จะรู้ว่ามันต้องการอะไร ไป๋หลงเยวี่ยยิ้มมุมปาก เจ้าคิดว่าข้าทำอะไรลวกๆอย่างนั้นหรือ เงามืดคล้ายมีชีวิต ขยับอย่างเงียบงันจากเรือนร้าง แสงจันทร์พลันสั่นไหว และในวินาทีนั้น เงาคนร่างหนึ่งทะยานออกจากเงาอย่างไร้เสียงผ้าคลุมสีดำกระจายราวหมึกวาด กลิ่นไอวิญญาณแผ่พุ่งทั่วลาน เงาทะยานในม่านหมอก เสียงฟุบแหวกอากาศอย่างไร้เสียง ร่างในผ้าคลุมดำทะยานสูงจากเงาเรือนร้าง ผ้าคลุมกระพือเป็นเส้นหมึกคลี่คลุมท้องฟ้า ท่วงท่าการลงสู่พื้นนั้นเบาเสียจนไม่มีแม้แต่เสียงฝีเท้า ไม่ใช่ผู้ใช้วิชาฝีมือธรรมดาแน่นอน ไป๋หลงเยวี่ยคิดในใจ ดวงตาของเขาขยับเพียงเล็กน้อย ชั่วพริบตาเดียว กระบี่ที่ซ่อนอยู่ด้านหลังพลันหลุดจากฝักเองอย่างไร้เสียง คมกระบี่เรียวยาวสั่นเบาๆตามลมหายใจของเจ้าของ จงอย่าขยับ จนกว่าจะเห็นดวงตา เสียงเยือกเย็นของไปหลงเยื่อยเอ่ยขึ้นเบาๆ ไปหยุนทำตามอย่างเงียบๆเขาโน้มตัวต่ำ ย่อตัวลงราวแมวที่เตรียมตะกบเหยื่อ กระบี่สีเงินข้างเอวเผยออกเพียงนิ้วเดียว แต่ลำแสงเย็นจากปลายกระบี่นั้น ราวกับจะหั่นหมอกออกจากกัน เงานั้นหยุดยืนกลางลาน เผชิญหน้ากับทั้งสอง แม้ไม่มีคำพูด ไม่มีสีหน้า ไม่มีแม้แต่ดวงตาให้มองเห็น เพราะใบหน้าถูกปกคลุมด้วยหน้ากากกระดูก แกะสลักเป็นใบหน้าคนยิ้มจางๆ เจ้าคือคนของสำนักเงาดำหรือ ไปหลงเย่ถาม น้ำเสียงไม่ขึ้นไม่ลง เงานั้นไม่ตอบ เพียงยกมือข้างหนึ่งขึ้น นิ้วเรียวแต่เย็นยะเยือก ในมือคือแหวนสีแดงหม่น ลอยอยู่เหนือฝ่ามือ แหวนไม่ได้ส่งแสง แต่รอบตัวกลับบิดเบียวเล็กน้อย ราวกับแรงดึงดูด ไปหยุนกัดฟันเบาๆ พลังวิญญาณ ไม่ใช่แค่มี แต่มันควบคุม ระดับแปรรูปได้ ในโลกยุทธภพ ผู้ที่สามารถทำให้พลังวิญญาณ แปรสภาพเป็นวัตถุที่มีแรงบิดเบี้ยวได้ มีเพียงไม่กี่คน และมักจะไม่ใช่คนที่ยังมีชีพจรแห่งชีวิต ไปหลงเยื่อขยับมือ ชั่วพริบตาเดียว ตูม แรงประทะจากกระบี่และวงพลังประทะกลางอากาศ แรงลมกระแทกพื้นจนอิฐโบราณแหลก เงาร่างสีดำกระเด็นไปชนเสาหินฝั่งตะวันตกแตกเป็นผง แต่มันไม่มีเสียงเจ็บปวด ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจขาด เพราะสิ่งที่แตกคือร่างเปล่าที่ไม่มีชีวิต คล้ายถูกควบคุมจากระยะไกล เป็นร่างจิตวิญญาณไม่ใช่มนุษย์จริง ของล่อ ไปหยุนพูดออกมาเบาๆ มันไม่ได้มาด้วยตัวเอง ไปหลงย่วยรีตา ดวงตาสีเงินวาววับฉายประกายเย็นจัด ดี เจ้ากล้าเล่นกลในเรือนข้า แสดงว่าใกล้ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องเผยตัวแล้วล่ะ
เงาสะท้อนในห้องลับของจวนไป เงาดำที่ถูกทำลายกลายเป็นฝุ่นละอองล่องลอยในอากาศ เหลือไว้เพียงหน้ากากกระดูกที่ตกกระทบพื้นอย่างไร้เสียง ดวงตาสีเงินของไปหลงเยื่อจับจ้องมันนิ่งๆ โดยไม่เอื้อมไปแตะต้อง
หากข้าไม่รู้จักศาสตร์ควบคุมวิญญาณ ก็คงถูกมันหลอกใช้เหมือนใครอีกหลายคนในยุทธภพ เสียงของเขาราบเรียบ แต่แฝงความเหนื่อยหน่ายอยู่ลึกๆ ไปหยุนเก็บกระบี่กลับเข้าฝักอย่างเงียบงัน แววตาแม้สงบ แต่ยังมีร่องรอยของความไม่สบายใจ นี่คือสิ่งที่พวกมันทำมานานแล้วใช่หรือไม่ ปล่อยร่างเงา ล่อศัตรูให้เผยไพ่ก่อนจะสังหารจริง ไปหลงเย่ไม่ตอบในทันที เขาหยิบหน้ากากกระดูกขึ้นมาช้าๆ พลิกดูด้านใน ที่ด้านหลังหน้ากาก มีรอยจารึกอักขระเล็กๆ แบบโบราณ บางส่วนจางลง บางส่วนยังเปล่งแสงสีเทาอ่อน นี่ไม่ใช่แค่วิญญาณธรรมดา เขากล่าวเบาๆ มันคือเงาจารึก วิชาต้องห้ามของเงาดำขั้นสูงสุด ไปหยุนเงยหน้าขึ้นทันที เงาจารึก หมายความว่ามันสามารถเก็บความทรงจำของคนตายไว้ได้ ไปหลงเยี่ยพยักหน้า และไม่เพียงเก็บ ยังสร้างเงาใหม่จากความแค้นเดิมได้ด้วย เขาหยิบแผ่นหยกเรืองแสงอีกแผ่นจากแขนเสื้อ วางทับหน้ากาก แล้วเคาะเบาๆที่กลางหน้าผากของหน้ากาก ครืด แสงสีเทาแตกตัวออกเป็นเส้นๆ แล้วพุ่งเข้าไปในแผ่นหยก เบื้องหน้าทั้งสอง ภาพจำลองพลังวิญญาณปรากฏขึ้นกลางอากาศ เป็นภาพร่างผู้สวมหน้ากาก เดินอยู่ในห้องโถงมืด ก้มศีรษะอยู่ต่อหน้าใครบางคนที่นั่งอยู่หลังม่าน ภาพนั้นมัวเบลอเกินจะเห็นใบหน้า แต่เสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆ ท่ามกลางความมืด เจ้ายังจำคำสาบานในคืนไฟไหม้ครั้งนั้นได้หรือไม่ เสียงนั้นต่ำลึก เย็นจนหลังวาบ ไปหยุนเผลอกำหมัดแน่นทันที เพราะเขาจำเสียงนั้นได้ ไปลุงเยื่อสบตาน้องชายช้าๆ เจ้าก็ได้ยินสิ่งที่ข้าได้ยินใช่หรือไม่ ข้าเคยได้ยินมันในฝัน ตอนที่ท่านพ่อตาย ข้าฝันเห็นเงาในม่านเปล่งเสียงเดียวกันนี้ ไปหลงเยื่อลุกขึ้น สายตาเขาไม่ไหวติง แต่น้ำเสียงเยือกเย็นยิ่งกว่าเดิม เราต้องเปิดห้องลับใต้หอจันทราคืนนี้
ประตูแห่งความลับ หลังจากคำพูดสุดท้ายของไปหลงเยี่ย ความเงียบก็เข้าปกคลุมทั้งห้องอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ความเงียบที่สงบ หากเป็นความเงียบที่แฝงไปด้วยแรงสั่นสะเทือนเล็กๆ ใต้ฝ่าเท้า ไปหยุนรู้สึกได้ก่อน เขาขยับกายเล็กน้อย ผอจันทราเคลื่อนตัวหรือ ไปหลงเย่พยักหน้าเพียงเล็กน้อย เขาหันหลังให้ห้องความทรงจำนั้น แล้วเดินไปยังผนังไม้ที่ดูไร้พิรุธ ใช้นิ้วกลางกรีดเบาๆที่รอยแยกบางเฉียบในไม้ เสียงคลิกดังเบาๆ แผ่นไม้ทั้งบานเคลื่อนออก เผยให้เห็นบันไดหินวนลงลึกสู่เบื้องล่าง แสงจันทร์ส่องลงมาเพียงเล็กน้อย และหายไปในความมืดเบื้องล่างอย่างสิ้นเชิง เจ้าไม่จำเป็นต้องลงไปก็ได้ ไปหลงเยี่ยกล่าวเรียบๆโดยไม่หันกลับมา ข้าจัดการเองได้ ไปหยุนสบตาเขาอย่างเงียบงันก่อนจะกล่าว เจ้าบกร่า เราเป็นพี่น้องใช่หรือไม่ ข้าจะไม่ยืนอยู่ข้างหลังตอนที่เจ้าเดินสู่เงามืดอีกแล้ว ไปหลงเยื่อชะงักไปเพียงครู่ ก่อนรอยยิ้มบางจะปรากฏบนใบหน้าเย็นชานั้น เจ้ากำลังโตขึ้นแล้วจริงๆ ไปหยุน ทั้งสองเดินลงสู่บันไดมืดช้าๆ หมอกเย็นลอยวนราวกับมีชีวิต เสียงหินขูดกันเบาๆดังขึ้นทุกครั้งที่ก้าวเท้าลง เมื่อมาถึงชั้นล่างสุด ประตูหินขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ มีอักขระโบราณสลักทั่วทั้งบานประตู กลิ่นไอพลังวิญญาณล่องลอยรอบๆ พร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆของผู้ที่ไม่มีชีวิต ไปหลงเยื่อยกมือขวาขึ้น ฝ่ามือส่องแสงจางๆ สีเงินจากลมปราณ เขาวางมือลงบนบานหิน แล้วกล่าวเบาๆว่า ข้าคือมู่เฉินแห่งอดีต ผู้สืบสิทธิ์จากกระบี่สวรรค์มาร ตูม ประตูหินสั่นสะเทือน ก่อนจะแยกออกช้าๆ แสงสีฟ้าเรืองขึ้นจากรอยแยกกลางบานประตู เสียงลมหายใจแผ่วเบาราวกับพันปีได้หลุดพ้นจากผนึก และในห้องลับนั้น เงาร่างในผ้าคลุมเก่าๆนั่งรออยู่ก่อนแล้ว เงานั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น เผยให้เห็นรอยยิ้มประหลาดบนหน้ากากกระดูกอีกชิ้นหนึ่ง เจ้ามาช้ากว่าที่ข้าคาดไว้ มู่เฉิน